หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายมานพวงศ์สุข อายุ 34 ปี ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 498/1 หมู่ 1 ตำบลบ้านเข้าอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิ จบการศึกษาปวส การ สาขาคอมพิวเตอร์ จากวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวนครราชสีมา ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวนะครับ มีโอกาสได้เข้า ร่วมโครงการ ดิจิตอล การหลักสูตรการขายออนไลน์ จากทางกศน.ตำบลบ้านเข้าอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมินะครับ ประโยชน์ที่ได้รับจากการเข้าอบรมคือมาต่อยอดสามารถทำให้ ต่อยอด ช่องทางการขาย สิ่งที่ผมนำมาเสนอนะครับ เป็นต้นไม้บอนไซนะครับ ต้นไม้บอนไซความหมายของบอนไซคือการย่อต้นไม้ขนาดใหญ่มาเป็น ต้นไม้เล็กนะครับ แล้วก็การ สร้างศิลปะให้ต้นไม้ บอนไซยังมีหลายทรงนะครับ ทรงบัณฑิต ทรงตกกระถาง โชรากเกาะหิน แล้วก็ทรงเลื้อยนะครับ ต้นแรกที่ผมนำเสนอนะครับ เป็นต้นม่วงเจริญใบเล็ก หรือใบแคะ มีดอกสีม่วงนะครับ มีกลิ่นหอม ต้นนี้จะเป็นทรงโชรากนะครับ ต้นที่สองเพมหน้าไต้หวันเกาะหิน สองชั้นนะครับ ปูด้วยมอสสีเขียวนะครับ เกาะหิน เพมหน้าไต้หวัน สีเขียว ต้นที่สามเพมหน้าไต้หวันด่างนะครับ ใบจะออกด่าง เป็นสายพันธุ์เดียวกันนะครับ แต่ต่างกันที่ใบ ต้นนี้เกาะหินเหมือนกันนะครับ เป็นไม้จิ๋วสามารถตั้งโต๊ะทำงานโต๊ะคอม หรือห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้อง รับประทานอาหารได้นะครับ ต้นที่สี่เป็นเชอรี่แคะ มีดอกสีชมพู มีผลสามารถทานได้นะครับ เป็นผลไม้ เกาะหินนะครับ ช่องทางที่การติดต่อนะครับ การซื้อ ช่องทางการติดต่อการซื้อ Facebook นะครับ มานพ ภาษาอังกฤษนะครับ มานพเว้นวรรค J เว้นวรรควงสุขนะครับ ช่องทางการติดต่อการซื้อ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ ทางกศน.ตำบลบ้านเข้าอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมินะครับ ที่ได้มีโครงการดีๆ ให้ผมได้เข้าร่วมโครงการ และได้มาต่อยอดกับ อาชีพเสริมหรืออาชีพหลักก็ว่าได้นะครับ ขอบคุณนะครับ